สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหนุ่มและน้องสีพองเนาะก็จะไปตลาดกัดเต่านั่นเองค่ะ วันนี้เป็นวันกัดจ่ายเนาะ ถ้าวันกัดจ่ายของขายก็จะมี เอ่อมากกว่าวันกัดเต่าปกตินั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนเช้าค่ะ หมอกเหมยนะคะ ก็มีอยู่ค่ะเนาะตอนที่เช้าๆนะคะ ถือว่าเป็นฤดูร้อนแต่ก็หนาวค่ะ ตอนนี้น้องหนุ่มและน้องสีพองกำลังเดินทางไปนั่นเองนะคะ จากหมู่บ้านน้องหนุ่มเนาะมาตลาดกระเต่าเนี่ยประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีประมาณนี้เองนะคะ ไม่ไกลค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าตลาดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตลาดค่ะ หน้าตลาดก็จะมีสองทางเลยนะคะ เราก็มาอีกทางหนึ่งค่ะ มากับน้องสีพอง เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ในตลาดมีอะไรขายบ้างเนาะ น้องหนุ่มก็จะพาพี่ เอฟ ซี ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ นี่ก็เข้ามาในตลาดแล้วจ้า ก็จะมีของขาย อ่า คนก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ทุกครั้งเนี่ยคนก็จะเยอะกว่านี้เลยค่ะ ถ้าเป็นวันกระเต่าเนาะ คนจะเยอะมากๆเลยนะคะ ทำไมช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยมาจ่ายตลาดกัน เพราะว่าเขาไปนากันนะคะ อ่า ก็ตื่นเช้าแล้วก็ไปนากันเช้าๆเลยเนาะ เพราะว่า อ่า ไปลำนาแล้วก็ไปถอนกล้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ตอนที่ทำนาเสร็จอะไรแบบนี้แล้วเนาะ คนก็จะเยอะกว่านี้นะคะ คนที่มา อ่า ตลาดเนาะ มาจ่ายของอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นผักเนาะ แล้วก็ อ่า มีที่เขาใส่หม้อน้ำอะ ดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ ทุกครั้งเนี่ยคนก็จะเยอะมากๆเลยเนาะ อ่า เดินก็แทบไม่ไล่เลยนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำนาเนาะ เหมือนที่น้องหนุ่มบอกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีของขายอะไรบ้าง ตอนนี้น้องหนุ่มและน้องสีพองเนาะ ก็จะไป อ่า ชวนที่เขาขายผักกันนะคะ ว่าจะมีผักเยอะแค่ไหนเนาะ มีผักอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ อ่า มีข้าวแคบตะวันด้วยค่ะ ข้าวแคบตะวันเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ อ่า ข้าวแคบตะวันเนี่ย อ่า ตากแดดเนาะ ทำแบบ อ่า ธรรมชาติไม่มีเครื่องอบเครื่องอาบอะไรเลยนะคะ อ่า ทำแบบวิถีชีวิตเนาะของคนเชียงตุงเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี เนาะ มาเที่ยวเชียงตุงก็ลองมาชิมได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะไปซื้อผักนั่นเองนะคะ ก็เดินดูก่อน เดินดูก่อนค่ะว่าจะซื้ออะไรเนาะ น้องหนุ่มก็ซื้อพริกไปประมาณสิบถุงแล้วนะคะ อาจจะไปซื้อไปขายของนั่นเองค่ะ น้องหนุ่มตอนที่ซื้อพริกน้อยไม่ได้ถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ตอนที่น้องหนุ่มซื้อเนาะพริกอันหนึ่งของ อ่า เป็นตังจานเนี่ยประมาณ ห้าพัน จานนั่นเองนะคะ ห้าพัน จานเนี่ยถ้าเป็นตังไทยเนี่ยเป็นราคาประมาณ อ่า สิบ บาท อุ๊ยใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่มั้ง สิบ บาท ยี่สิบห้า อุ๊ย ห้าสิบ อ่า น่าจะ น่าจะ สามสิบ กว่าประมาณนี้นะคะ สามสิบ กว่าบาทเนาะ นี่ก็ผักนะคะ ก็จะมีผักโวเนาะ อ่า ผักเศษ ผักเกษตร ใช่ไหม ผักเกษตรค่ะ ที่ประเทศไทยเรียกว่าผักอะไรก็คอมเมนต์บอกน้องหนุ่มหน่อยเนาะ ผักเกษตร ผักเกษตรเนี่ยทำผัดก็อร่อยเนาะ ยำก็อร่อยนั่นเองนะคะ ที่ พี เอฟ ซี เห็นอยู่เนาะ แดงๆนี่ก็จะเรียกว่าของมิ้นนั่นเองค่ะ ของมิ้นเนี่ยคือเราใส่ อ่า เครื่องที่เราอ่องปลา แล้วก็ อ่า คั่ว ผัดหมูอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะลดกลิ่นคาวนั่นเองค่ะ ตอนที่น้องหนุ่มเรียนหนังสือเนาะ น้องหนุ่มก็มาเรียนที่โรงเรียนกัดเต่านั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าวันกัดจ่ายวันกัดเต่าอ่ะก็จะมาตลาดตลอดเลยนะคะ มาซื้อของกินค่ะ แล้วก็ซื้อข้าวแลงพื้นเนาะ แล้วก็ของทอดอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาซื้อแล้วก็ไปกินที่โรงเรียนค่ะ พอเราอ่ามาเข้าตลาดแล้วเนาะ พอกลับไปที่โรงเรียนอ่ะ เขาก็ขึ้นเรียนพอดีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุบนั่นเองค่ะ อ่ากลุ่มที่เขาใส่ตอนที่ไปลำนาเนาะ แล้วก็แดดร้อนนะคะ แล้วก็เวลาเราไป นู่นไปนี่นะคะ เราเอ่อไปนาอะไรเนี่ย เราก็ใส่ไปอย่างเนี้ย ก็มันจะไม่ค่อยร้อนค่ะ ก็จะกันร้อนไล่อ่าประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าเป็น อ่าไม้ไผ่เนาะ เป็นกระกระบอกเหรอ เขาเรียกว่ากระบอกไม้ไผ่เนาะ ที่ทำกรุบนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็จะ มา อ่าซื้อของบาทนะคะ น้องสีพอจะมาซื้อของบาทเนาะ ก็แล้วก็จะมีข้าวต้มมัด ข้าวต้มแหลมนะคะ โอ้ มีของขายเยอะแยะเลยค่ะทุกคน นี้ข้าวตับป่านะคะ ข้าวตับป่าก็คืออ่าที่ประเทศไทยจะเรียกว่าสาคูนั่นเองเนาะ เราสองคนก็เดินอ้อมตลาดมาไล่หนึ่งเขาอ้อมแล้ว <laughs> เรียกว่าแบบนี้หรือเปล่า น้องหนุ่มก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ พูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็มาซื้อข้าวซอยแคบนะคะ ข้าวซอยจากหลงนั่นเองค่ะ ก็จะเหมือนข้าวซอยน้อยนั่นเองเนาะ แต่ว่าแผนใจใหญ่เนาะ ก็เลยเรียกข้าวซอยจากหลงนะคะ ก็ทำแบบจากหลง เครื่องจากหลงอะไรแบบนี้ค่ะ หนึ่งห่อก็ หนึ่งพัน จาร์ดนะคะ หนึ่งพัน จาร์ดถ้าเป็นตังไทยก็ประมาณ เก้าบาทแปดบาทอะไรแบบนี้ค่ะ เราอยากกินข้าวซอยเนาะ ไม่ได้กินข้าวซอยน้อยหลายวันนะคะ ก็ซื้อข้าวซอยไปกินนั่นเองค่ะ แล้วก็มาสวนผักอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วค่ะ มาสองรอบแล้วนะคะ คราวนี้เนาะ เมื่อกี้เราเดินไวนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยไล่ดูอะไรแบบเอ่อมีผักอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยมาอีกรอบหนึ่งจ้า ถ้าใครมาเที่ยวเชียงตุงเนาะ ก็มาเข้าตลาดกัดเต่าไล่เลยนะคะ เข้าทุกวันเลยค่ะ ตลาดกัดเต่าเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นวันกัดจ่ายอ่ะ คนก็จะมาขายของเยอะ คนก็จะไปจ่ายตลาดเยอะนั่นเองนะคะ
นั่นเห็นได้
น้องสีพองก็กำลังจะซื้อผักกาดขาวสองเหงสามมัด ถ้าเป็นตังไทยเท่าไหร่อะสิบอง เอ่อยี่สิบอ่าอ่าสิบห้าบาท ถ้าเป็นตังไทยก็สิบห้าบาทนะคะ สามมัดสิบห้าบาทค่ะ นี่ตะไคร้ก็มี ตะไคร้นี่น่าจะมัดละ หนึ่งเหง <laughs> ตะไคร้มันได้กี่เหลือ อ๋อ อ่า ตะไคร้มัดละห้าร้อยจาร์ดก็ประมาณ ห้า ห้าบาท ใช่ ประมาณห้าบาท ยังไม่ถึงนะคะ ประมาณสี่บาทนั่นเองค่ะ ว้าว โอ้โห ผักมีเยอะแยะเลย นี่ก็จะเป็นข้าวแรงพื้นทอดนะคะ และก็ข้าวตะป๋า ไม่ใช่ข้าวตะป๋า ข้าวมันลาว โอ้ ข้าวยางหวยก็มี ข้าวยางหวยก็มี ข้าวแรงเฟินโถมี ข้าว ข้าวแรงเฟินเหลืองมีนะคะ โอ้ มีเยอะมากเลย <laughs>
สองสาม สี่ หกเจ็ดแปด เก้าเอาสองเฮีย
น้องสีฟองก็กำลังทำพริกเกลือ จิ้มกับนี้นะคะ ข้าวแรงพื้นเหลือง ทอดนั่นเองค่ะ น้องหนุ่มก็ซื้อข้าวยำหวยไปนะคะ หนึ่งเหงสี่ห่อ เหงก็ประมาณเก้าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาซื้อไส้กรอกลูกชิ้นนะคะ เราจะไปขายของที่ปอย วันนี้ก็เต็มมาจ่ายของนั่นเองค่ะ ไส้กรอกลูกชิ้นก็เป็นสินค้านำเข้ามาจากประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะ